ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่รายการ เหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้ เหนือกบาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รอนานเลย วันนี้โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติแม้แต่จะอยู่ไกลก็ยังให้เกียรติกับรายการนะคะ
โอ้โหเป็นเกียรติมากครับรายการใหญ่
อือหือรายการใหญ่ โอเค ชื่อเรื่องปัดรังควาญปาฏิหาริย์รูปถ่ายโหสุดยอด
อ๋อ
อ่า
ผมเพิ่งรู้ชื่อเรื่องนั้นเนี่ย
<laughs> เนี่ยแหละเราเป็นรายการสดไงเออเราก็คิดเอาตรงนี้แหละ
เรา เน้นเลียวเน้นเลียว
อ่าฮะโอเคขอบคุณมากนะตาหลวงที่แบบบิ๊กที่มาแบบเล่าเรื่องราวนี้ให้เราฟังเรื่องราวเป็นไงบิ๊กเล่าให้พี่เราฟังหน่อยค่ะ
โอเคก็สวัสดีพี่จุอีกรอบหนึ่งนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านในไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็ฟังย้อนหลังด้วย ก็เหตุการณ์นี้นะครับเพิ่งเกิดเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละนะครับ
อืม
หลังจากที่ผมได้ไปเจอกับพี่จูที่ร้านแล้วแล้วก็มันเราก็เริ่มแบบมีโปรเจกต์ร่วมกันละ
อือฮึ
ในช่วงนั้นนะครับทางบ้านผมอ่ะเขาเริ่ม มีปัญหาทะเลาะกัน
อืม
ก็จะเป็นในเครือญาติผมกับ น้องสะใภ้
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องของผู้หญิงนะครับพี่จุ
ค่ะ
เราก็รู้แหละว่าใครเป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องของเขา
อืม
จนอยู่มาวันหนึ่งนะครับ น้องชายมันโทรหาผม
อืม
ซึ่งลักษณะนิสัยเดิมของน้องชายผมก่อนมันเป็นคนที่ขวางโลกมากมันไม่เชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
มันมีอะไรมันก็จะเถียงเถียงเดินหน้าอย่างเดียว
อืมคือไม่
อยู่มันก็โทรหาผม
เชื่อเรื่องนี้เลยด้วย
ใช่ครับผม
อือหือ
เนี่ยมันก็โทรมาว่าเฮ้ยหลวง เมื่อคืนเจอผีว่ะผมก็บอกมึงนี่เหรอเจอผี
อืม อืม
มันบอกว่าเออเจอผีจริงๆ รักษาแล้วมันก็เล่าให้ฟัง
อืม
นะครับ ผมก็ถามเรื่องราวทั้งหมดนี้ผมก็มาสรุปแล้วว่า ก่อนหน้านี้นั่นนะครับมันมีปัญหาทะเลาะกัน
อืม
แล้วญาติผมคนนั้นอ่ะเขาอ่ะพูดใส่น้องสะใภ้ผมว่า มึงระวังตัวไว้ดีนะ
อืม
เดี๋ยวกูจะทำของใส่มึง
อืม แล้วเขาก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
ไม่เกิน3 เดือนหรอก
อืม
อะไรเงี้ยมันขู่ไว้ประมาณเนี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนแรกเราก็เฉยๆอ่ะพี่เราก็รู้นิสัยของแต่ละคนเนาะ
อืม
มันก็ฟังมันก็เฉยๆ จนผ่านมาไม่กี่วัน น้องสะใภ้อ่ะ เริ่มเห็นผี
อืม
ครั้งแรกที่มันบอก น้องผมก็คือมันเห็นมีผู้หญิง
ค่ะ
นั่งอยู่ที่ขื่อบ้าน
อืม
นั่งอยู่ปลายเท้า นั่งอยู่ รอบๆห้องนอน
อืม
เห็นบ่อยมากแล้วพอมันบอกน้องผมมันก็ เฮ้ยมึงอ่ะเพ้อ
อืม
นอนเถอะมึงตาฝาดอะไรเงี้ยกระดานด่าแฟน
อืม
แล้วมันก็นอนไม่สนใจ จนผ่านมาไม่กี่วัน นะครับมันก็นอนเล่นโทรศัพท์ของมันนอนเล่นไป
อืม
แล้วมันรู้สึกเหมือนมันโดนหยิกตรงปลายนิ้วเท้าอ่ะพี่จุ
อือฮึ
โดนหยิกเลยนะ มันก็เลยหันไปมอง แล้วมันก็รู้สึกว่า เหมือนหนูกัดหนูแทะหรือว่าโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือเจ็บน่ะเหรอ
มันเจ็บครับ
อืม
มันเจ็บเลย มันก็เลยนอนรอเลยทีเนี้ย
อืม
ว่ามันจะเป็นอีกไหม
อือฮึ
นอนไปอีกไม่กี่อึดใจครับ มันก็เป็นเท้าอีกข้างหนึ่ง
อืม
เหมือนคนหยิกเลยอะพี่
อืม
มันก็หันไปมองทีนี้มันก็ไม่เจออะไรอีก
อืม
ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์เนี้ย โทรศัพท์มันก็สายเข้า
อืม
คนที่โทรมาก็คือญาติ คนนั้นโทรมา
อื้อฮือ
เหมือนประมาณว่าเอ้ย อยากเคลียร์เรื่องทั้งหมดนะไม่ได้มีอะไรนะ
อืมๆ
มันโทรมาคุยดีไอเนี้ยมันก็เลย ออกจากห้องไปเพราะแฟนมันนอนหลับอยู่ใช่ไหมครับมันก็เลยออกไปคุยข้างนอก
อือฮึ
มันก็เดินออกมาหน้าบ้านแล้วก็คุยคุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันก็เดิน เดินไปเรื่อยจนเดินเข้ามาในสวนปาล์มที่อยู่หน้าบ้าน
อืม
มันบอกว่าขณะที่มันเดินคุยอยู่ มันเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างต้นปาล์มมองมันอยู่
อืม
ซึ่งระยะห่างประมาณ 10 เมตรได้มั้งครับ
อืม
มันมีแสงที่ลอด จาก ทางปาล์มลงมา ไม่ได้ยืนแอบนะพี่ยืนอยู่ทั้งตัวนี่แหละ
อื้อฮือ
ยืนมองมัน มันก็ชะงักไป ไอ้สายที่โทรมาก็คุย
อืม
แล้วมันก็พยายามโฟกัสแล้วมันก็เห็นชัดเลยว่า ผู้หญิงคนนี้ยืนจ้องมันอยู่
อื้อฮือขนลุก
แล้วมันเล่าผมก็ขนลุกแล้วมันก็ถอยหลังพี่จุมันกลัวมันบอกมันตกใจแล้วมันกลัวมาก
อืม อืม
มันเดินถอยหลังนะครับมันไม่ได้หันหลังเดิน
อื้อฮือ
มันเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวเพื่อถอยออกมา
อืม
แล้วก็โฟกัสที่ผู้หญิงคนนั้นตลอดแล้วมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นอะไม่ได้ไปไหนเลย
มองอะเหรอ
ยืนมองอยู่ตรงนั้นครับ
อื้อฮือมันก็ใจกล้า
ซึ่งในแถวบ้านเราอ่ะมันไม่มีใครนะพี่
อืม
มันไม่มีใครมาเดินตรงนั้นได้ ซึ่งแต่ละคนถ้าเกิดมันจะไปยืนตรงนั้น มันต้อง ผู้หญิงหุ่นแบบเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ยไม่มี
อืม
มันไม่เคยเห็นแล้วมันรู้จักมีแต่ญาติกันทั้งนั้น
อืม
แล้วมันรู้แล้วว่าไม่ใช่คนมันก็เลยถอยหลัง มันเดินถอยไปจน ถึงบริเวณหน้าบ้านอ่ะแล้วมันก็หยุดการคุยทั้งหมด
อืม
แล้วมันก็เข้าบ้าน
อืม อื้อฮือ
แล้วมันก็เลยมาโทรหาผม แล้วบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่า ก็กูไม่รู้ว่ามึงเชื่อหรือเปล่าล่ะถ้าเกิดมึงเชื่อเดี๋ยวกูก็ค่อยปรึกษาพี่จุให้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็โอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงมันบอกนี้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึง
อืมอืม
ว่าเป็นยังไงต่อไหมถ้าเกิดเจออีกเดี๋ยวจะบอกอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วมันก็วางสายไป 2-3 วันถัดมากับแม่ผมโทรมา
อืม
บิ๊กแม่เจอผี
อือหือ
แม่กลัว เป็นครั้งแรกตั้งแต่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาแล้วแม่ผมปรึกษาผมเรื่องเนี้ยพี่จุ๊
อืม
ผมไปถามแม่เป็นอะไรไหนแม่เล่าสิ
อืม
แม่บอกว่า แม่นอนในคืนนั้นแล้วแม่ก็ฝั
อืม
นว่าตัวเองนั่งเล่นอยู่ตรงหน้าบ้านที่ดูทีวีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตอนค่ำ เสร็จแล้วอยู่ๆก็มีความรู้สึกว่ามีผู้ชายอ่ะ เดินมาจากที่มืดหน้าบ้านอ่ะเข้ามาหาแก
อืม อืม
แกรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้เดินมาจะทำร้ายแก
อื
แกวางรีโมททีวีแล้วแกวิ่ง
ม
ไปแอบอีกห้องนึง นั่งอยู่ข้างลิ้นชักเสื้อผ้า
โอ้โฮ
เป็นรูเล็กๆแล้วก็นั่งแอบตรงนั้น
อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เดินเหมือนลื้อโน่นลื้อนี่แล้วก็เดินอ้อมมา ทั้งบ้าน
อืม
แล้วก็ เดินมาจนมาหยุดที่แม่ยืนอยู่เหมือนในหนังเลยนะครับช็อตอะ
อื้อฮือ
มาหยุดปุ๊บแล้วก็หันมามองแม่แม่ที่นั่งสั่นอยู่ในซองเล็กๆตรงนั้น
อืม
ก็เลยระลึกถึงกงสามพี่น้อง
อืม
ที่ผมเคยเล่าไป
อือฮึ
แม่ก็บอกว่ากงช่วยลูกด้วย
อืม
แล้วแม่ก็ตกใจตื่น
อืม
อันนี้คือแรก แล้ว
โอ้โฮ
แม่ก็โทรหาผมแล้วผมก็บอกว่าโอเคเดี๋ยว รอไปจุดสะดวกก่อนช่วงนี้เรามีภารกิจเดินทางเดี๋ยวรอสะดวกเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ละเพราะรู้สึกว่าเริ่มเจอเยอะละ
อืมอืม อืม
คืนถัดมาแม่ฝันอีกติดติดกันเลย อีกวันหนึ่งแม่ถามว่าบิ๊กคุยกับพี่จุให้หรือยัง
อืม
บอกว่าแม่อย่ารีบสิยังไม่ว่าง
อืมอืม
แม่ฝันอีกแล้ว
อื้อฮือ
แม่ฝันแบบเดิมอีกรอบหนึ่งว่าผู้ชายคนนี้กลับมาเดินตามหาแม่อีกแล้ว
อื้อฮือขนลุกอืม
แต่แม่รู้สึกว่า เหมือนเขาอะ น่ากลัวขึ้น
อืม
รู้สึกว่าสักวันหนึ่งเขาต้องหาแม่เจอ
อืมอืม
แน่ๆสักวันหนึ่งแม่ต้องเกิดอะไรกับแม่แน่ๆรีบช่วยแม่หน่อย
อืม
วันนั้นก็เลยปิดร้านก็เลย คุยกับพี่จุว่าพี่จุ เหตุการณ์มันเกิดอย่างเงี้ยขึ้น
อืม
ทำยังไงดี ก็ นึกไม่ออกครับบอกหลวงพ่อกวยก่อน
อืม
พี่ก็เลยบอกว่า งั้นเอาอย่างนี้ ยังไม่ต้องทำอะไรตอนนั้นผมโกรธมากนะเหมือนที่ผมคุยกับพี่ว่าผมโกรธมากจริงๆนะครับ
อืม มันทำครอบครัวไงอืม
มันทำครอบครัวผมยังพูดพี่จุเลย กูอยากลงไปแบบเจอหน้าพวกมึงจริงๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่เหมือนพี่จุกับ พี่แก๊ปก็บอกว่าเดี๋ยว เอาอย่างนี้อาราธนาหลวงพ่อ เดี๋ยวพี่ให้ล็อกเก็ตตอนนั้นพี่จุให้ล็อกเก็ตผมมาตามจำนวนคนในบ้านทั้งหมด6 คน ให้มา6 ชิ้นเป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อจำไม่ได้ว่าปีไหนเนาะพี่
อ๋อออกวัดซับลำไย
แล้วก็
อ๋อค่ะปีน่าจะเป็นปี56นะออกวัดซับลำไยอืม
นะครับแล้วก็ ก็เลยส่งไปให้แม่ก็เล่าให้แม่บอกแม่แม่โอเค แม่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แม่อยู่เฉยๆอาราธนาหลวงพ่อกวยให้ทุกคนในบ้านแขวนหลวงพ่อกวย
อืม
แล้วมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นแม่ก็หายไปเลยครับไม่โทรหาผมอีกเลย จนผมโทรไปหาแม่เองว่าแม่เป็นยังไงบ้างที่บ้านเป็นยังไงบ้าง ทุกคนไม่เจอเหตุการณ์แล้วทุกคนดีขึ้น
อือหือ
น้องน้องสะใภ้ไม่เจอ
อือหือ
น้องชายไม่เจอไม่ฝัน แม่ก็ไม่เจอไม่ฝันทุกอย่างเงียบ
อือหือ
เงียบมาจนถึงทุกวันนี้
สุดยอด
แต่เราไม่รู้ว่า ฝั่ง ญาติเรามันเจออะไรบ้าง
อืม
อันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ถามวันนี้ก็เจอหน้ากันเพราะผมเพิ่งกลับมาบ้าน
อืม อืม
ก็พูดคุยปกติถ้าเกิดคุยดีกับผมผมก็คุย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ถามว่าเป็นยังไงบ้างแต่ทุกอย่างก็เลยเงียบไปเลย
อือหือ
แค่มีแบบ รูปหลวงพ่อกวย
สุดยอด
ครับผม
อืมจริงสุดยอดจริงๆ แค่แขวนรูปนะแต่ว่าทุกคนเชื่อด้วยไง น้องที่ไม่เคยแขวนก็แขวนใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อืม
ลูกชายเขาแขวน
แขวนทุกคนในบ้านอืม
เพราะรู้สึก เพราะต้องย้อนกลับไปว่าผมอะรู้ดีว่าญาติคนนี้เป็นยังไงญาติผมเขาเป็นนิสัยแบบ ชอบเข้าหาหมอดูร่างทรงอะพี่จุ
อือหื
อืม
อ
ก็คือเฮ้ยมีอะไรก็คือฉันต้องไปหาตรงนั้นเก่งกับฉันไปตรงนี้เก่งฉันก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็เลยคิดว่าเขาคงน่าจะไปหา สัก คนนึงแหละไม่รู้แหละว่าใคร
อืม อืมอืม
แล้วก็ให้ทำให้เพราะเขาว่ารู้จักไอ้พวกสายพวกเนี้ยเยอะ
อือหือคนเรา
อืม โอ้แต่ก็ดีแล้วครับทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว
อืม
นะครับผม
ด้วยบารมีหลวงพ่อเนาะอย่างที่บอกเลยว่าโหหลวงพ่อกวยนี่คือสุดยอดสำหรับพวกเราอะแล้วแบบ
ใช่
บอกแล้วว่ารูปอะปีไหนก็ได้แต่ตอนนั้นน่ะ รูปโต๊ะหมู่เล็กอะเนาะที่พี่เคยเล่าอะพี่ไม่มี
อ่า
ซึ่งตอนนั้นมันมีแค่รูปรุ่นนี้พี่ก็เลยบอกว่าบิ๊กเอาไปอาราธนาถึงหลวงพ่อแล้วบอกให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยคุ้มครองป้องกันคนที่บ้าน อืม
รู้สึกว่าช่วงนั้นรูปพี่ก็หมดพอดีเนาะผมเคยถามพี่เนาะรู้สึกว่ารูปชุดเนี้ยก็เพิ่งมาด้วย
ใช่ มาแล้วก็หมด
เพิ่งมาถึงด้วย
อืม
ใช่ แล้วก็เออได้คุยกับแม่แล้วก็ได้ส่งไปแล้วรูปนั้นก็หมดเลย
อืม หมดตอนนี้ก็หมดนะคะรูปหมด
ใช่ ใช่
อืม
แล้วทุกอย่างก็ กลับมาที่บ้านทุกคนยังห้อยอยู่ใช่ครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับบารมีแห่งหลวงพ่อกวย
สุดๆโห
ครับ
ฟังแล้วเราอิ่มนะยิ่งเป็นหลวงพ่อกวยเรายิ่งอิ่มวันนี้เราเล่าแต่เราได้ฟังมานะอ่ะจริงๆตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องสุดท้ายจูว่าไม่ได้ฟังเรื่องต้นเลยนะว่าเขา เล่าเรื่องอะไรเพราะจูไม่ได้ฟังเป็นทีมงานฟังแต่เท่าที่เราจะฟังมาเนี่ย หลวงพ่อกวย เกือบทุกสายเลยนะในวันเนี้ย
อืม
<chuckles> มันคือแบบ
จริงพี่
ใช้คำว่าเหนือกบาลยังน้อยไปอะถ้าสำหรับหลวงพ่อนะ หลวงพ่อช่วยแบบ
จริง
ไม่ใช่แค่พวกเราอะเนาะ คุ้มครองแบบ
ใช่ครับ
แผ่บารมี
คุ้มครองทั้งบ้าน
แผ่บารมีไปถึงครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักทุกคนเลย แบบสุดยอด
ใช่ครับ
ภาพถ่ายของหลวงพ่อนี่คือสุดยอดจริงๆนะคะไม่ว่าออกวัดไหนนะจริงๆไม่จำเป็นจะต้องแบบต้องออกวัดโฆสิตารามไหมคะพี่จุ อันไหนก็ได้จริงๆ
จริง
ของปลอมพี่ยังเชื่อเลยว่ามี สำหรับของพ่อกวยนะ ของท่าน
อืม
พูดแต่เฉพาะความเชื่อของจูนะคะสำหรับแบบเรื่องราวเกี่ยวกับรูปถ่ายของหลวงพ่อ ไม่ว่าจะบางอันบอกคุณบอกปลอมบางอันบอกจริงแต่สำหรับจู
อืม
สำหรับหลวงพ่อ คือที่สุด ยกไว้ให้เหนือกบาล
จริง
โหขอบคุณบิ๊กมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังจริงๆพี่ยังไม่เคยฟังบิ๊กเล่าเต็มๆเรื่องนี้ฟังแค่ว่าก็บ้านก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเอาโอเคดีขึ้นก็ดีขึ้นเพราะต่างคนก็ต่างทำงานเราเลยไม่ได้รู้ว่าแบบเป็นยังไงแล้วบ้างไม่ได้อัปเดต
จริง ใช่ ใช่ กลับมาเจอทุกคนห้อยหลวงพ่อกวยผมก็ อืม มันอิ่มอะพี่มันอิ่มจริงๆอิ่มใจ
จริงแล้วพอกลับมาแล้วเขาก็คือจากคนที่แบบไม่ได้สนเรื่องอื่นอย่างเงี้ยไม่น่าจะแขวนอะยังแขวน
ใช่
สุดยอด
ใช่ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะตาหลวง
ครับพี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่จุ๊มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากบิ๊ก ที่ให้
ขอบคุณครอบครัวตาหลวงทุกท่านด้วย
ใช่โอ้โหครอบครัวตาหลวงมานั่งฟังเราจนจบเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นสายสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงพ่อเหมือนกันนะแต่ก่อนที่เรางั้นเราก็ขอบคุณตาหลวงนะฝากช่องหน่อยเร็วตาหลวง
ก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆฝากด้วยผมนะครับมาจากช่องตาหลวงจอมหาเรื่องนะครับผมทำคอนเทนต์พิสูจน์เรื่องผีตามรอยเรื่องเล่าตำนานความเชื่อสถานที่หลอนๆเฮี้ยนๆทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่ไหนเด็ดที่ไหนเฮี้ยนนะครับผมก็จะไปพิสูจน์พี่ๆแค่รอให้กำลังใจกันที่บ้านนะครับผมฝากด้วยนะครับตาหลวงจอมหาเรื่องนะครับผม
โอ้สุดยอดขอบคุณมากค่ะบีขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณครับพี่จูขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ